ดกมากค่ะทุกท่าน มะม่วงทองดำของแหม่มนะคะใส่ปุ๋ยขี้แดดไปไม่ถึงสองอาทิตย์ ดูสิคะ สวัสดีค่ะแหม่มปวีณาชาแนลค่ะแหม่มจะพาทุกท่านมาชมความดก ความดกของมะม่วงอะนะคะ มะม่วงทองดำค่ะ ดกมาก เมื่อวานแหม่มเดินเข้าสวนมาเห็นเม็ดเขียวๆเนี่ยนะคะเยอะแยะไปหมดเลย แหม่มก็เลยคิดถึงทุกๆท่าน เลยถ่ายภาพสวยๆมาฝากค่ะ เป็นมะม่วงทองดำนะคะ มะม่วงทองดำปีที่แล้วออกประมาณห้าช่อหกช่อนะคะแต่ว่าปีนี้เป็นสิบเลยค่ะทุกท่าน ปีที่สองของการออกลูกนะคะ มะม่วงทองดำเนี่ยเป็นมะม่วงโบราณหา หาได้ยากแล้วค่ะหาชมหาชิมได้ยากแล้ว นะคะ ติดผลเล็กๆเยอะเลยค่ะ ดอกเขาผสมเกสรจนได้ผลเล็กๆมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะรอลุ้นว่าผลเล็กๆของมะม่วงนี้น่ะ มันจะติดให้แหม่มมากน้อยแค่ไหน โอ้มดค่ะ กัดช่อ นะคะ หากติดสักช่อละห้าผลเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะคะ นะคะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะแหม่มใส่ปุ๋ยขี้แดดปุ๋ยคอกแล้วก็ฟางคลุมโคนไว้ ผ่านมาสองสัปดาห์ โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะดีใจมาก ที่ ดอกมะม่วงแหม่มเนี่ยนะคะติดลูกนะคะติดลูก ทีนี้ก็รอเพียงแค่ว่า เขาจะติดให้หรือว่าเขาจะร่วงนะคะ โอ้ถ้าได้ช่อละห้าลูกเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเลยทีเดียว นะคะ คุณตาเพ็งจะรดน้ำให้นะคะ ทุกๆสองวันเนี่ยคุณตาก็จะเปิด สปริงเกอร์รดน้ำพืชผักในสวนเนี่ยนะคะในสวนเนี่ยปลูกเยอะแยะเลยค่ะทุกท่าน รดน้ำทีหนึ่งก็ได้เยอะเลยได้พืช พืชผักในสวน นะคะได้กินน้ำหมดเลยไม่เสียประโยชน์เลยนะคะ เปิดทั่วบริเวณสวนเลยค่ะ พื้นที่สักประมาณร้อยตารางร้อยตารางวาเนี่ยแหละค่ะนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมความดกของมะม่วง แหม่มใส่ปุ๋ยขี้แดดค่ะ ปุ๋ยขี้แดดปุ๋ยคอกแล้วก็ฟางคลุมโคนเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ปุ๋ยขี้แดดเนี่ย มันจะเป็นตะไคร่น้ำนะคะแล้วก็สาหร่ายที่ขึ้นใน ในในในนาเกลือค่ะทุกท่าน ชาวนาเกลือเนี่ยเขาจะขุดลอกนะคะปุ๋ยขี้แดดเนี่ยออกก่อนที่จะทำนาเกลือนะคะในทุกต้นฤดูทำนาเกลือเนี่ยนะคะจะมีปุ๋ยขี้แดดเยอะเลยค่ะ โอ้ยงามมาก ดกมากค่ะ นะคะแหม่มศึกษาเรื่องปุ๋ยขี้แดดนะคะ ศึกษาแล้วก็ได้ความรู้มาว่าปุ๋ยขี้แดดเนี่ยมัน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 เป็นปุ๋ยบำรุงผลไม้นะคะผลไม้ให้มีรสชาติที่ดีมีความหวาน มีความหวานด้วยนะคะมีความหวานด้วยแหม่มก็เลย หาปุ๋ยขี้แดดเนี่ยมาใช้ในสวนบ้างเริ่มทดลองกับนี่แหละค่ะมะม่วงแล้วก็ฝรั่งนะคะมะม่วงกับฝรั่ง ใส่มาสองอาทิตย์ ได้ผลเลยค่ะได้ผลในสเต็ปแรกที่ไม่คาดคิดว่ามะม่วงแหม่มจะดกได้ขนาดนี้ นะคะในโอกาสต่อไปก็ลุ้นแหละค่ะว่าเขาจะติดผล หรือจะร่วงนะคะมากน้อยแค่ไหน ในแต่ละวันที่แหม่มขับรถเนี่ยนะคะไปทำงานนะคะ ก็ดูอยู่ค่ะสังเกตดูข้างทาง มะม่วงก็ออกดอกกันหลากหลายแล้วนะคะแต่ว่า เห็นช่อดำๆเยอะเลยค่ะเหมือนเขาจะไม่ติดผลเนี่ยนะคะ ไม่ติดผล แต่พอมาเจอมะม่วงของตัวเองในสวนมันติดผลมากขนาดนี้ เฮ้ยอดใจไม่ไหว เลยมาถ่ายทำภาพให้กับทุกท่านได้ชม เนี่ยค่ะ สูงสักประมาณสองเมตรค่ะมะม่วงแหม่มต้นนี้อายุประมาณสามปีค่ะ <laughs> กลัวจังเลยว่าต้นจะโทรม บำรุงปุ๋ยดีๆก็แล้วกันนะคะเนี่ย ช่วยเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ลุ้นช่วยแหม่มหน่อยนะคะลุ้นให้มะม่วงของแหม่มติดผลเยอะๆสักช่อละห้าลูกก็โอเคแล้วนะคะแหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ